ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา คนที่เอาความรู้ของตนเป็นใหญ่ โดยไม่ฟังใคร ไม่สนใจว่า ความรู้ที่ตนรู้นั้น ถูกต้องจริงหรือเปล่า และเอาความรู้นั้นไปสั่งสอนผู้อื่น ให้รู้ให้เข้าใจผิดตามตน จะมีกรรมอะไร ที่ส่งผล กับบุคคลที่ทำเช่นนั้นหรือเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไปแล้ว ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรา จะสอนสั่งผู้อื่น ให้ทำตาม เราควรจะแน่ใจเสียก่อนว่า ทางที่เราเดินนั้น ไม่หลงทางเป็นแน่แท้ ทางที่เราเดินนั้น ไปถึง อย่างเป้าหมาย จุดหมายปลายทาง คือพระนิพพาน เราต้องแน่ใจเสียก่อน ว่าทางนี้ ไปได้แน่ และการที่เราจะแน่ใจ เราต้องไปให้ถึงก่อน เราจึงจะรู้ว่า ถึงอย่างแท้จริง เมื่อเรา ไปถึงแล้ว เราค่อยกลับมาบอก กับบุคคลผู้อื่น ว่าไปทางนั้น ไปทางนี้ จะได้ไม่เป็นการ ชวนผู้อื่นให้หลงทาง จะได้ไม่เป็นการนำพาผู้อื่น ให้เสียเวลา พระยาธรรมเอ๋ย เส้นทาง ที่จะเดินมาสู่ พระนิพพานได้นั้น อาจจะมี หลายเส้นทาง ตามจริต ของแต่ละคน ตามบุญตามบารมีที่สั่งสมมา ของแต่ละบุคคลอาจจะเผชิญแตกต่างกัน ในความรู้ ความเห็น ความเข้าใจ แต่ใครที่จะสั่งสอน กับบุคคลผู้อื่นให้เดินตามนั้น ตนควรจะรู้ถึงปลายทาง และไปให้ถึง อย่างแท้จริงเสียก่อน จึงค่อยสั่งสอน บอกเตือนแก่ผู้อื่นลูกเอ๋ย จะได้ไม่เป็นการผิดพลาด พระยาธรรมเอ๋ย ทางที่เดินมาสู่พระนิพพานนั้น มีหลากหลายเส้นทาง แต่การที่จะมาถึง มีอยู่หลักๆก็คือว่า ให้มีศีลมีธรรมะ คือสิ่งบอกทาง มีสมาธิ และปัญญา ที่สำคัญคือต้องเดินมา ด้วยทางสายกลางเท่านั้น ไม่ตรึงเกินไป ไม่ย่อหย่อนจนเกินไป จึงจะถึงพระนิพพานลูกเอ๋ย ถ้าเดินนอกกรอบในสิ่งที่กล่าวมานี้ ไม่ว่าลูกนั้นจะเดินเส้นไหนก็ตาม จะไม่มีทางถึง และคนเราทุกคน ก่อนที่จะบอกทางใคร ควรให้รู้ทางอย่างแจ่มแจ้ง ควรให้ตนไปมาแล้ว อย่างเข้าใจในเส้นทางแล้ว จึงควรสั่งสอน แก่ผู้อื่น หรือหากเรา รู้แค่ในระดับใด เราก็สอนแค่ในระดับนั้น เช่นเราเคยไปถึง แค่ในที่ไหน รู้จักแค่ที่ไหน เราก็สอนแค่ที่ที่เราเคยไป และมั่นใจแล้วว่า มันถูกต้องดีแล้ว และจะไปถึง อย่างน้อยการที่ลูกจะสั่งสอนบุคคลผู้อื่น ลูกต้องเป็นพระอริยบุคคล ขั้นที่หนึ่งแล้ว ต้องเป็นแล้วจริงๆลูกจึงจะสามารถสั่งสอนแก่ผู้อื่นได้ เพราะจะเริ่มมีสติปัญญาเป็นเบื้องต้น และจงสั่งสอน แต่ในระดับ ที่ลูกนั้นรู้เถิด จะได้ไม่ทำให้ผู้อื่น หลงทาง เสียเวลา พระยธรรมเอ๋ย โดยปกติแล้ว คนเราทุกคน ก็มักจะมองเห็น ความรู้ของตนว่า รู้จริงแล้วรู้แจ้งแล้วเข้าใจถูกแล้ว ตามความคิดของตน แต่บุคคลที่พบนิพพานอย่างแท้จริงแล้วนั้น เขาจะไม่ยึดถือ ในความรู้ของเขาว่า นั่นคือทางที่ถูกที่สุด เขาจะไม่ยึดถือ ในความรู้ของตนว่าเป็นใหญ่ที่สุด และเขา ก็จะไม่เพ่งโทษ ไม่ไปติเตียนเส้นทางของบุคคลผู้อื่น เพียงแต่ เขาจะชี้นำทางในทางที่เขานั้นรู้ เพื่อให้บุคคลผู้อื่น รู้ตามเท่านั้น พระยธรรมเอ๋ย บุคคลที่ถึงแล้ว ซึ่งพระนิพพาน เป็นเช่นนี้ อย่างนี้แหละลูก แต่หากใครก็ตาม ที่ยังเอาความคิดของตนเป็นใหญ่ ยังคิดว่าตนนั้นรู้ถูกต้องที่สุดเสมอ ความรู้ของบุคคลผู้อื่นนั้นผิดเสมอ เอาตนเป็นใหญ่ และตนเอง ก็ยังไม่พบนิพพานเลย ยังมีทิฏฐิอัตตาตัวตน มีความยึดมั่นถือมั่นมีกิเลสและตัณหาครอบงำอยู่ในจิตใจ ก็ไม่ควรสั่งสอนแก่บุคคลผู้อื่น และบุคคลผู้ที่จะศึกษาเรียนรู้จากใครคนใดคนหนึ่ง เพื่อพบนิพพานนั้น ก็ควรจะดู ด้วยสติรู้ด้วยปัญญา ว่าบุคคลผู้นั้น สั่งสอนเราถูกหรือไม่ จะได้ไม่เสียเวลาลูกเอ๋ย บุคคลผู้ที่เอา ความคิดของตนเป็นใหญ่ สั่งสอนผู้อื่นให้หลงทาง ทำให้ผู้อื่นเสียเวลา ด้วยทิฏฐิอัตตาตัวตน ด้วยความคิดผิดๆของตนนั้น จะส่งผลกรรม และโทษดังนี้ เราชี้ทางผิดแก่ผู้อื่นกี่คน เราก็จะเดินทางผิดกี่รอบ เราสอนสั่งผู้อื่นไปในทางที่ผิด และผู้อื่นก็ไปกระทำกรรม ชั่ว ทำสิ่งที่ไม่ดีในทางที่ผิดกี่อย่าง เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้นทั้งหมด เพราะว่าเราเป็นผู้สั่งสอนและบอกทางเขา เช่นถ้าเกิดว่าเรา สอนลูกศิษย์คนหนึ่ง ให้ไปเพ่งโทษสายปฏิบัติธรรมนู้น เพ่งโทษครูบาอาจารย์องค์นี้องค์นั้น ทั้งที่ครูบาอาจารย์หรือสายธรรมนั้น อาจจะมีทางที่ดีอยู่แล้ว ตามเหตุของเขา เขาประพฤติดีกระทำดีอยู่แล้วแต่เราสอนสั่งให้ลูกศิษย์ของเรา ไปเพ่งโทษ ไปด่าไปพูดไปว่าเขา กรรมทั้งหมด ที่ลูกศิษย์ตนทำย่อมตกอยู่ที่ตน ตนย่อมต้องกลับมาชดใช้ และถ้าเกิดลูกศิษย์ไปสอนศิษย์อีกล่ะ มันก็จะเป็นลูกโซ่ ที่พ่วงกันไป ที่เชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆกรรมทั้งหมดเหล่านั้น ก็จะกลับมาตก อยู่ที่เรา ความหลงทาง กี่ร้อยกี่พันกี่ล้านหลง ก็จะมาอยู่ที่เรา เพราะเราคือต้นเหตุ ของการชี้นำให้หลงทาง คำพูดไม่ดี การกระทำไม่ดี กี่ร้อยกี่พันกี่ล้านคำพูด เหล่านั้นก็จะกลับมา ให้เราได้ชดใช้กรรม ที่สำคัญคือ ตนก็จะกลายเป็นคนโง่ เพราะตนสั่งสอนผู้อื่นให้โง่ ให้หลงทาง สั่งสอนผู้อื่นให้ไม่รู้จริง ให้รู้ผิดผิด กลับกลายเป็นคนโง่ ความโง่กี่ร้อยกี่ล้าน ความโง่นั้น ก็จะกลับมาอยู่ ที่ตัวของลูกตัวของเรา ผู้ที่สั่งสอนผู้อื่นให้โง่ ผู้อื่นเสียเวลา มากเท่าไหร่ กี่ร้อยกี่ล้านกี่พัน ความเสียเวลานั้น ก็จะมารวมอยู่ที่เรา เพราะว่าเรา คือผู้สั่งสอนผู้อื่นให้เสียเวลา พระยาธรรมเอ๋ย คุ้มไหมลูกเอ๋ย คุ้มหรือเปล่ากับการที่เราจะเสี่ยง กรรมที่เราทำไป ส่งผลมาเช่นนี้แหละลูก หากว่าเราไม่รู้แจ้ง และสั่งสอนผู้อื่น ให้หลงทาง หากว่าเราเอาทิฏฐิอัตตาตัวตน เอาความเห็นของตนว่าเป็นใหญ่ และมาสั่งสอนผู้อื่น ให้หลงทาง กรรมที่จะตีกลับมาสู่เรา มีเช่นนี้แหละลูก มันไม่คุ้มเลยลูกเอ๋ย จงอย่าทำเลย หากลูกนั้นไม่แน่ใจ เพราะจะเป็นการก่อกรรมอย่างยิ่งใหญ่ ก่อกรรมมากมาย โดยที่ตน รู้ไม่ทัน พระยาธรรมเอ๋ย กรรมเหล่านี้ ไม่รู้ว่าจะต้องชดใช้ไปนานแสนนานเท่าไหร่ จึงจะหมด อย่าแลกเลยลูกเอ๋ย แลกไปแล้วไม่คุ้มเลย เปรียบเสมือนดัง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้แล้ว บำเพ็ญตน จนเข้าใจเข้าถึงอย่างแจ่มแจ้งแล้ว จึงค่อยบอกทางชี้นำแก่ผู้อื่น เมื่อยังไม่ตรัสรู้ ก็ยังไม่ได้หมุนธรรมจักร ยังไม่สั่งสอนแก่ใคร เพราะกลัวว่าจะหลงทาง เช่นนั้นแหละลูก น้ำนี้ มียาพิษหรือเปล่า หรือว่ามี สิ่งที่เกิดประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น จงลองชิมลองดื่มก่อน ถ้าแน่ใจแล้วว่ามีประโยชน์ค่อยบอกต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเจอว่าเป็นยาพิษ เราจะได้ไม่ชวนผู้อื่นตายพร้อมกับเราลูกเอ๋ย จงนำเอาธรรมนี้ ไปพิจารณาตรึกตรองให้ดี ทบทวนให้ดีแล้วลูกนั้น จะได้ไม่หลงทาง ไม่ต้องมีกรรมมากมาย มาติดตัวของลูกนั้น หากจะสั่งสอนใคร จงพิจารณาตรึกตรองธรรมนั้นให้ดีเถิด ว่าดีแล้วอย่างแท้จริงหรือเปล่าเมื่อตรึกตรองแล้ว ก็ให้ลองเรียนรู้ให้แจ่มแจ้งให้ดีก่อนเถิดว่าดีแล้วหรือเปล่าจึงค่อยบอกต่อสั่งสอนต่อ ความหวังดีของลูกนั้นจะได้ไม่กลับมาเป็นโทษเป็นกรรมในภายหลังลูกเอ๋ย
สาธุ